12 สิ่งที่ไม่ควรบอกให้คนอื่นรู้ บทเรียนจิตวิทยาจากสามก๊ก สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ มีบางสิ่งที่คุณไม่ควรพูดออกไป ไม่ใช่เพราะว่ามันผิด แต่เพราะว่าโลกนี้มีคนบางประเภทที่จะใช้คำพูดของคุณ เป็นดาบแทงกลับมาที่คุณเอง สามก๊กสอนเราว่าในสนามรบคำพูดก็คือน้ำหนักของดาบ และในชีวิตจริงคำพูดก็คือด่านแรกที่แยกคนฉลาดออกจากคนที่โดนหลอกใช้ แล้ววันนี้นะคะเมย์จะพาคุณไปเจาะลึกกับ 12 สิ่งที่คุณควรจะเงียบไว้ ถ้าเกิดว่ายังไม่อยากพังเพราะว่าความไว้ใจผิดคน ข้อที่ 1 ก็คือแผนในใจของคุณ อย่าเพิ่งบอกใครว่าคุณจะทำอะไร เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ฟังเพื่อยินดี เขาฟังเพื่อวัดว่าคุณกำลังจะเก่งเกินไปไหมขงเบ้งเคยบอกไว้นะคะว่าผู้ที่เปิดแผนก็จะกลายเป็นเป้าโจมตี ในยุทธจักรใครเปิดไพ่ก่อนก็จะแพ้ก่อน ในชีวิตจริงก็ไม่ต่างกันค่ะ คุณอาจจะคิดว่าการแชร์แผนในใจคือการขอแรงสนับสนุน แต่ในความเป็นจริงนะคะ หลายคนแอบจดชื่อของคุณไว้ในใจในฐานะภัยเงียบที่ต้องระวัง หรือว่าบางคนถึงขั้นอยากจะดักคุณให้ล้มก่อนที่คุณจะเดินถึงฝัน จิตวิทยาของความสำเร็จมันลึกซึ้งกว่าที่คุณคิดนะคะก็คือการบอกเป้าหมายล่วงหน้าก็จะทำให้สมองของคุณเข้าใจผิดว่าคุณได้สำเร็จไปแล้ว มันก็จะลดแรงฮึดนะคะ มันจะกล่อมให้คุณผ่อน เพราะว่าคุณได้รางวัลทางใจจากคำชมล่วงหน้า แต่ในชีวิตจริงไม่มีใครสำเร็จจากคำชม มีแต่สำเร็จจากการเงียบแล้วลงมือทำ เล่าปี่ไม่เคยประกาศว่าอยากจะได้แผ่นดิน แต่เขาใช้การกระทำสร้างกองกำลังคนรักแทนคำพูดขงเบ้งไม่เคยอวดว่ามีแผนลับเหนือสติปัญญาใครนะคะ แต่ทุกแผนที่เขาไม่พูด กลับกลายเป็นตำนานที่สะเทือนทั้งแผ่นดิน จำไว้นะคะว่าเป้าหมายที่แท้จริง จะต้องใช้ความเงียบปกป้องมันจนกว่าจะสำเร็จ พูดเมื่อคุณทำได้ไม่ใช่พูดเพื่อให้คนรู้ว่าคุณจะทำ เพราะว่าในโลกที่เต็มไปด้วยสายตาแห่งความอิจฉา คนที่ฉลาดจะปิดปากแต่ไม่ปิดความฝัน ก็จะเดินโดยที่ไม่ต้องส่งเสียง แต่ปลายทางคือคำรำลึกของคนทั้งโลก ข้อ 2 จุดอ่อนของตัวเอง อย่าคิดว่าโลกนี้จะอ่อนโยนกับความจริงใจของคุณนะคะ เพราะว่าบางทีสิ่งที่คุณเปิดเผยด้วยหัวใจ อาจจะถูกใช้เป็นอาวุธแทงคุณด้วยรอยยิ้ม แม้แต่เล่าปี่เอง แม่ทัพผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตา ผู้ที่ใครๆยกย่องว่าอ่อนโยน ก็ยังไม่กล้าเอ่ยปากออกมาว่าเขากลัวอะไรที่สุด เพราะในสนามแห่งอำนาจ ความกลัวไม่ใช่ความเข้าใจ แต่มันคือจุดบอด มันคือช่องโหว่ที่คนมองหากันทุกวัน เพื่อที่จะใช้ล้มคุณให้เร็วที่สุด คุณอาจจะคิดว่าการยอมรับความอ่อนแอคือความกล้าหาญใช่ไหมคะแต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ทุกที่และก็ไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรกับความกล้านั้น เพราะบางคนไม่ได้ฟังเพื่อเห็นใจ แต่ฟังเพื่อเอาไปขยาย เพื่อหาจังหวะกดคุณให้ต่ำกว่าเขา โลกนี้มันโหดร้ายเกินกว่าจะฝากความเปราะบางไว้กับใครก็ได้ และในยุทธจักรชีวิตที่เต็มไปด้วยเกมจิตวิทยา คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแกล้งเข้มแข็ง แต่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าอะไรควรบอกและอะไรควรเก็บไว้เป็นเกราะเกราะไม่ใช่การเสแสร้ง แต่มันคือการปกป้องสิ่งที่เปราะบางในใจ เพื่อให้คุณเดินได้ไกลโดยที่ไม่ต้องถูกแทงซ้ำตรงแผลเดิม ขงเบ้งสอนเราเสมอนะคะว่า จงเรียนรู้ตัวเองให้ลึกกว่าใคร แต่เปิดเผยให้น้อยกว่าที่เขาคาดคิด เพราะในโลกที่ทุกคนต่างเอาตัวรอด คนที่เอาตัวรอดได้มากที่สุด ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ ข้อ 3 คือความลับของคนอื่น มีเรื่องหนึ่งที่แม้แต่โจโฉผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเจ้าเล่ห์ที่สุดในสามก๊กก็ยังไม่เคยทำ นั่นก็คือการเอาความลับของคนอื่น มาเล่าเป็นเรื่องขี้ปากนะคะ เพราะเขารู้ดีว่าคนที่เอาความลับของคนอื่นมาขายก็จะไม่มีวันได้ซื้อความเชื่อใจจากใครอีกเลย ในสนามแห่งอำนาจ โจโฉรู้ว่าความลับคือทุนทางสังคม ใครที่เก็บได้ คนนั้นก็จะมีแต้มต่อ แต่ใครที่พูดมากเกินไป สุดท้ายก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้ หลายคนชอบเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าเพื่อให้ตัวเองดูรู้เยอะ ดูใกล้ชิดกับคนวงใน แต่หารู้ไหมว่าทุกคำที่พูดออกมา คือใบมีดที่ตัดความน่าเชื่อถือของตัวเองออกทีละนิด เพราะว่าในสายตาของคนฉลาด คนที่กล้าพูดความลับของคนอื่น วันหนึ่งก็จะพูดความลับของคุณได้เช่นกัน คุณอาจจะได้ความสนใจแค่เพียงชั่วคราวจากการปากไว แต่คุณจะเสียเครดิตตลอดชีวิตจากการไว้ใจไม่ได้ ไม่มีใครอยากจะฝากชีวิตไว้กับคนที่ปากไวเกินใจ ไม่มีใครอยากจะคบกับคนที่พร้อมจะเอาชื่อของคนอื่น มาสร้างราคาให้ตัวเอง ในสามก๊กนะคะ คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่ปากดี แต่คือคนที่พูดให้น้อย แต่คนทั้งแผ่นดินเชื่อทุกคำ อย่าลืมนะคะว่าความลับไม่ใช่ของเล่น และปากของคุณก็ไม่ใช่สนามให้ใครมาเดินเล่นกับชีวิตของคนอื่น ข้อ 4 ก็คือเงินในกระเป๋าของคุณนะคะ เงินมันไม่เคยทำร้ายใคร แต่สิ่งที่ทำร้ายคุณได้ก็คือ ปากของคุณที่บอกคนอื่นว่าคุณมีเงินอยู่เท่าไหร่ ซุนกวนคือหนึ่งในผู้นำที่อยู่รอดในยุคสงครามสามก๊กนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าเขาแข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นเพราะว่าเขาเงียบที่สุดเรื่องสิ่งที่คนอื่นอยากรู้ เขาไม่เคยเปิดเผยว่าตัวเองร่ำรวยแค่ไหน แม้ว่าจะมีทรัพย์สินมากมายกว่าผู้ใดในแผ่นดินก็ตาม เพราะเขารู้นะคะว่าความเงียบปลอดภัยกว่าคำอวด และก็มั่นคงกว่าคำชม ในโลกแห่งความจริงก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณบอกคนอื่นว่าคุณมีเงินเยอะ คุณก็จะเจอคนที่มาอิจฉา ถ้าคุณบอกคนอื่นว่าคุณมีเงินน้อย คุณก็จะเจอคนที่ดูถูก สุดท้ายไม่มีคำตอบไหนที่ปลอดภัยไปกว่าการไม่พูดอะไรเลย การพูดเรื่องเงินอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนือกว่าในวันนี้ แต่วันหนึ่งมันจะกลายเป็นจุดอ่อนที่ถูกคนอื่นใช้บีบคุณกลับ บางคนจะเข้าหาเพราะว่าเงินของคุณไม่ใช่ตัวคุณจริงๆ บางคนจะพยายามแซะเพราะว่าเขาทนเห็นคุณรวยกว่าไม่ได้ คนที่ฉลาดจริงเขาจะไม่เปิดให้ใครเห็นยอดบัญชี แต่เขาจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายก็พอ จนไม่มีใครมองว่าเขาควรที่จะถูกจับตามอง เพราะว่าการมีเงินที่แท้จริง ไม่ใช่การให้คนอื่นรู้ว่าคุณมีเท่าไหร่ แต่มันคือการที่คุณควบคุมมันได้ โดยที่ไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว อย่าลืมนะคะว่าในสนามของอำนาจและก็เกมจิตวิทยา คนที่มีแต่ไม่พูดจะปลอดภัยกว่า และก็ไปได้ไกลกว่าเสมอนั่นเอง ข้อที่ 5 ความแค้นที่อยู่ในใจ อย่าพูดว่าฉันจะเอาคืน เพราะว่าการเอ่ยคำแค้นนะคะ ไม่ได้ทำให้คุณดูน่าเกรงขาม แต่มันกำลังส่งสัญญาณให้ศัตรูรู้ว่าคุณกำลังโกรธ แล้วก็คุณจะมาล้างแค้น และนั่นแหละค่ะ คือการทำให้พวกเขามีเวลาตั้งตัว ก็คือการให้โอกาสกับคนที่ไม่ควรจะได้มันตั้งแต่แรก ในสามก๊กนะคะ ขงเบ้งไม่เคยตะโกนว่าเขาจะล้างแค้นให้เล่าปี่ เขาไม่เคยเดินไปหาศัตรูแล้วพูดว่าระวังไว้นะ เดี๋ยวฉันจะมาล้างแค้นแกแน่ แต่เขาใช้เวลาเกือบ10 ปีเตรียมทุกอย่างอย่างเงียบๆ เก็บทุกความแค้นไว้ในใจ และก็ส่งมันกลับคืนในวันที่อีกฝ่ายคาดไม่ถึง เพราะขงเบ้งรู้ดีนะคะว่าศัตรูที่ฉลาดจะไม่กลัวคำขู่ แต่กลัวความเงียบที่มาพร้อมสติ หลายคนเวลาที่โดนหักหลัง โดนดูถูก หรือว่าโดนแทงข้างหลัง ก็เลือกตอบโต้ด้วยอารมณ์ แสดงออกทันทีว่าตัวเองเจ็บ แต่คุณรู้ไหมคะว่าทุกครั้งที่คุณแสดงออกก็คือ คุณกำลังส่งพิกัดจุดอ่อนให้ศัตรูเข้ามาตอกซ้ำ คุณอาจจะรู้สึกสะใจที่ได้พูดว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมาแก้แค้น แต่ในโลกของกลยุทธ์นะคะ การพูดแบบนั้นแปลว่า คุณกำลังไม่มีแผนพอที่จะเงียบ ความแค้นที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องพูด แต่ต้องเก็บไว้ให้ลึก แล้วก็เปลี่ยนมันเป็นพลังเงียบที่ค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นชัยชนะ เพราะคนที่เอาคืนสำเร็จไม่ใช่คนที่พูดดังที่สุด แต่คือคนที่เงียบที่สุด แล้วก็กลับมาแม่นที่สุด ข้อ 6 ความรักที่ยังไม่มั่นคง ชีวิตมันไม่ใช่นิยายโรแมนติกนะคะ คุณไม่ได้มีผู้เขียนคอยลิขิตตอนจบให้สมหวัง และก็ความรักมันก็ไม่ใช่สนามอวดความรู้สึก เพราะถ้าเกิดว่าคุณรีบบอกไปก่อนที่จะมั่นใจ บางทีคำพูดของคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่ทำลายทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ในสามก๊กไม่มีใครเอาความรู้สึกที่ยังไม่นิ่ง ไปเดิมพันกับอำนาจ เพราะว่าถ้าพลาดครั้งเดียวอาจจะต้องสูญเสียทั้งเมือง ทั้งกองทัพ ทั้งชีวิต แต่ในชีวิตจริงหลายคนกลับทุ่มหัวใจให้กับคนที่ยังไม่แน่ใจ บอกความรู้สึกทั้งหมดในวันที่อีกฝ่ายยังลังเล หวังให้คำพูดพิเศษของตัวเองเปลี่ยนใจคน แต่ลืมไปว่าหัวใจของคนเราไม่ใช่สนามประลองคำพูดนะคะ มันตอบสนองแค่ความมั่นคง ไม่ใช่ความเร่งรีบ บางคนอยากจะให้รักเร็วก็พูดเร็ว แต่จิตวิทยาความรักมันซับซ้อนกว่านั้นค่ะ เพราะว่ายิ่งพูดมาก ความสัมพันธ์ก็ยิ่งเบา ความรู้สึกที่ยังไม่แน่นอน ควรเก็บไว้ให้ตกตะกอนก่อน ไม่ใช่เอาไปแฉลบใจคนอื่นเล่น ในสามก๊กนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้นำคนใดเผลอใช้อารมณ์นำ เขาก็จะตกเป็นเครื่องมือของศัตรูในทันที อารมณ์คือช่องโหว่ไม่ใช่หลักฐานของความกล้า และก็ในความสัมพันธ์ อารมณ์ก็คือสิ่งเดียวที่ฆ่าความรักได้เร็วที่สุด จำไว้นะคะว่าคนที่รีบสารภาพรัก เพราะว่ากลัวว่าจะเสียเขาไป มักจะเสียเร็วกว่าเดิม เพราะใจของอีกฝ่ายยังไม่พร้อมที่จะรับน้ำหนักนั้น ความรักที่มั่นคงไม่จำเป็นต้องพูดบ่อย แต่จะต้องมั่นใจก่อนที่จะพูด เพราะคำว่ารักมันศักดิ์สิทธิ์เกินกว่าที่จะใช้ยื้อคนที่เขาไม่ได้ชัดเจนให้อยู่กับเรา ข้อที่ 7 ความทุกข์ในใจกับคนที่ไม่เคยเข้าใจคุณ อย่าคิดว่าทุกคนที่ยิ้มให้คุณจะเข้าใจคุณนะคะ อย่าคิดว่าทุกหูที่ฟังคุณจะฟังด้วยหัวใจ เพราะว่าโลกใบนี้มีคนที่ฟังเพื่อซับน้ำตา แล้วก็มีคนที่ฟังเพื่อเอาความทุกข์ของคุณไปเล่าให้คนอื่นหัวเราะในสามก๊กค่ะขงเบ้งไม่เคยระบายความเหนื่อยให้ทหารรู้ทั้งๆที่เขาก็แบกความหวังของแผ่นดินไว้ทั้งชีวิตเพราะเขารู้ว่าผู้นำที่แสดงความอ่อนแอผิดที่ก็จะทำลายความศรัทธาของคนทั้งกองทัพแม้ว่าจะเหนื่อยแม้ว่าจะโดดเดี่ยวแต่เขาก็เลือกที่จะเก็บความทุกข์ไว้ในแผนการไม่ใช่ในน้ำตาต่อหน้าคนอื่นเพราะเขารู้นะคะว่ากำลังใจของคนทั้งแผ่นดินจะยืนได้ก็ต่อเมื่อเขาไม่ล้มก่อนในชีวิตจริงก็คือคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากเล่าอยากจะระบายแต่ขอให้คุณเลือกคนให้ถูกเพราะว่าบางคนไม่ได้อยากฟังเพื่อเข้าใจเขาฟังเพราะว่าอยากมีเรื่องเล่าในวงเมาส์เขาฟังเพราะว่าอยากเห็นคุณพังมากกว่าที่จะเห็นคุณผ่านไปได้บางคนคุณคิดว่าเขาคือที่ให้พิงแต่จริงๆแล้วเขาคือที่ให้แทงและที่มันอันตรายที่สุดก็เพราะสองอย่างนี้หน้าตามันเหมือนกันแทบจะทุกอย่างจิตวิทยาชีวิตข้อหนึ่งที่คนฉลาดรู้ก็คือความทุกข์ของคุณจะมีค่าก็ต่อเมื่อมันอยู่ในมือของคนที่มีใจแต่ถ้ามันตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่ใช่มันก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าที่คุณไม่อยากได้ยินในเวอร์ชั่นของคนอื่นเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่จะเปิดใจให้ถามตัวเองก่อนว่าคนตรงหน้านั้นเคยเข้าใจใครจริงๆไหมและอย่าลืมนะคะว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่การไม่มีความทุกข์แต่มันคือการวางลงในที่ที่ปลอดภัยพอจนคุณสามารถเดินต่อได้ข้อ 8 ความสำเร็จที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงอย่าพูดว่าฉันจะรวยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เริ่มลงมืออย่าอวดความฝันให้โลกได้ฟังถ้าเกิดว่าคุณยังไม่แม้แต่จะก้าวออกจากจุดเดิมเพราะว่าการพูดถึงความสำเร็จที่ยังไม่เกิดขึ้นมันไม่ทำให้ใครเคารพคุณนะคะแต่มันจะเปิดช่องให้เขาหัวเราะเยาะในใจในสามก๊กเล่าปี่ก็เกิดมาพร้อมกับสายเลือดฮ่องเต้เขามีสิทธิ์ที่จะพูดว่าฉันคือผู้ที่คู่ควรกับบัลลังก์แต่เขาไม่เคยพูดแบบนั้นค่ะเพราะเขารู้ว่าคำพูดไม่เคยสร้างอาณาจักรมีแต่การลงมือเท่านั้นที่สร้างคนให้ยิ่งใหญ่เขาเริ่มจากศูนย์นั่งขายฟางกับพี่น้องไม่มีเมืองไม่มีอำนาจไม่มีแม้แต่คนรู้จักแต่เขาไม่เคยพูดว่าตัวเองจะยิ่งใหญ่เขาเลือกแสดงมากกว่าอธิบายเขาเลือกพิสูจน์มากกว่าประกาศเพราะว่าในจิตวิทยาของความสำเร็จนะคะเสียงของการลงมือดังได้ไกลกว่าคำพูดเสมอค่ะหลายคนพลาดตรงนี้รีบบอกชาวโลกว่ากำลังจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่แต่ลืมไปว่าโลกไม่ได้สนใจสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำโลกจะจดจำแค่สิ่งที่คุณทำสำเร็จแล้วเท่านั้นคนที่พูดเสียงดังแต่ลงมือทำเบาก็จะกลายเป็นแค่เงาของคำพูดตัวเองในสุดท้ายแต่คนที่พูดเสียงเบาแต่ลงมืออย่างหนักก็จะกลายเป็นคนที่โลกจดจำโดยที่ไม่ต้องโฆษณาตัวเองแม้แต่คำเดียวฉะนั้นจำไว้นะคะว่าความสำเร็จที่แท้จริงมันไม่ต้องพูดดังมันแค่ต้องมั่นคงพอจนผลลัพธ์กลายเป็นเสียงที่ดังแทนคำอวดอ้างข้อที่ 9 ความฝันที่ลึกที่สุดในใจความฝันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟัง โดยเฉพาะกับคนที่ไม่มีหัวใจพอที่จะมองเห็นมันแม้แต่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าในโลกใบนี้มีคนมากมายที่ถูกลากกลับเข้าสู่ความธรรมดา ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีความฝัน แต่เพราะว่าเขาเผลอเล่าความฝันให้คนผิดฟัง แล้วคนเหล่านั้นก็ดึงเขากลับลงมาด้วยคำว่าเป็นไปไม่ได้ ในสามก๊กค่ะไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมขงเบ้งถึงยอมจากบ้านมา เพื่อเดินทางร่วมกับชายคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเมือง ไม่ได้มีทหาร ไม่ได้มีอนาคตแน่ชัดอย่างเล่าปี่ แต่เขาเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เขาเชื่อในความฝันของตัวเอง แม้ทั้งโลกจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะขงเบ้งรู้ดีนะคะว่าความฝันของคุณไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือจากใคร แต่มันต้องการแรงศรัทธาจากหัวใจของคุณเอง คนจำนวนมากเฝ้ารอให้คนอื่นยืนยันว่าเส้นทางที่เขาอยากเดินมันดีพอไหม แต่คุณต้องเข้าใจให้ชัดเจนนะคะว่าคนที่ไม่เคยกล้าฝัน ก็จะไม่มีวันเข้าใจความฝันของคุณเลย และเขาจะพยายามดึงคุณกลับไปสู่โลกธรรมดาของเขา ไม่ใช่เพราะว่าเขาเกลียดคุณ แต่เพราะว่าเขาทนไม่ได้ ถ้าคุณกล้ามากกว่าเขา จิตวิทยาของความฝันก็คือคุณจะต้องกล้าฝันคนเดียวให้ได้ก่อน ถึงจะฝันให้ไกลกว่าใครได้จริง จำไว้นะคะว่าความฝันของคุณอาจจะยังไม่มีใครเข้าใจ แต่นั่นไม่ได้แปลว่ามันไม่มีค่า เพราะฝันที่แท้จริงไม่ได้ต้องการคำยืนยัน แต่มันต้องการพลังศรัทธาที่มั่นคงพอที่จะพาคุณไปให้ถึง ข้อที่ 10 ความเกลียดที่ยังไม่เย็นพอ ในสนามแห่งอำนาจนะคะ ไม่มีคำว่าเกลียดตลอดไป และในโลกแห่งความจริงก็ไม่มีใครที่คุณมั่นใจได้ว่าจะไม่กลับมาเกี่ยวข้องกันอีก สามก๊กสอนเราว่าศัตรูอาจจะกลายเป็นพันธมิตร และมิตรก็อาจจะกลายเป็นศัตรูได้ในพริบตา โลกของการเมืองและจิตวิทยามันเปลี่ยนไวยิ่งกว่าลมในสมรภูมิ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณพูดเร็วเกินไปว่าเกลียดใคร ถ้าคุณปล่อยคำพูดออกไปในวันที่ใจยังร้อน คุณอาจจะต้องกลืนคำพูดของตัวเองกลับเข้าปาก ในวันที่โลกบังคับให้คุณจับมือกับคนนั้น การตัดสินใครด้วยความรู้สึกชั่ววูบ คือการวางระเบิดไว้บนเส้นทางอนาคตของตัวเอง เพราะคำพูดที่ฟังสะใจในวันนี้ อาจจะกลายเป็นหลักฐานทำลายโอกาสของคุณในวันข้างหน้าก็ได้ เล่าปี่กับซุนกวนเคยเกลียดกัน แต่ก็จับมือกันสู้กับโจโฉ โจโฉกับลิโป้เคยสู้กัน แต่ก็เคยอาศัยประโยชน์กัน ขงเบ้งเคยเจรจากับคนที่เคยแทงข้างหลัง เพราะพวกเขารู้ว่าอารมณ์มันแค่กระแสคลื่น แต่การเมืองและก็ชีวิตจริง มันจะต้องอาศัยการว่ายน้ำให้ถึงฝั่ง แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปได้ไกล ก็อย่าเพิ่งรีบผูกป้ายเกลียดไว้กับใคร เพราะในวันหนึ่ง โลกอาจจะบังคับให้คุณอยู่ในฝั่งเดียวกับเขาก็ได้ และคำพูดเก่าๆของคุณ อาจจะกลายเป็นกำแพงที่คุณสร้างมาขังตัวเองไว้ก็ได้ จิตวิทยาของคนที่โตพอก็คือ ไม่รีบรักใคร และก็ไม่รีบเกลียดใคร เพราะเขารู้นะคะว่าใจคนมันเปลี่ยนได้ และคนที่คุณสาปแช่งในวันนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยคุณในวันที่คุณไม่เหลือใครก็ได้ ข้อ 11 อย่าบอกใครเกี่ยวกับความตั้งใจจะเปลี่ยนชีวิต อย่าพูดว่าฉันอยากจะเปลี่ยนชีวิตกับทุกคนที่คุณเจอนะคะ เพราะโลกใบนี้ไม่ได้มีแต่คนที่อยากจะเห็นคุณดีขึ้น แต่มันเต็มไปด้วยคนที่ยิ้มให้คุณ แต่ข้างในอยากจะให้คุณล้ม ความตั้งใจของคุณอาจจะดูยิ่งใหญ่ในใจคุณ แต่ในสายตาของคนบางคนมันคือเรื่องตลก เขาจะหัวเราะเยาะคุณเมื่อคุณลุกขึ้นมาเริ่มต้น เขาจะพยายามฉุดให้คุณกลับมา พูดว่าไม่ work หรอก พูดว่าเดี๋ยวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแหละ ไม่ใช่เพราะว่าคุณเปลี่ยนไม่ได้นะคะ แต่เป็นเพราะว่าการที่คุณกล้าเปลี่ยน มันทำให้เขารู้สึกแย่กับชีวิตตัวเองที่ยังย่ำอยู่ที่เดิม ในสามก๊กไม่มีใครประกาศว่าฉันจะเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ค่อยเริ่มเดิน แต่พวกเขาเปลี่ยนให้เห็นก่อน แล้วก็ปล่อยให้โลกพูดถึงเอง เล่าปี่ไม่ได้พูดว่าเขาจะเปลี่ยนจากชายขายฟางเป็นผู้นำแผ่นดิน เขาแค่เดิน เดิน เดินแล้วก็เดินค่ะ จนวันหนึ่งคนทั้งแผ่นดินยอมรับโดยที่ไม่ต้องขอให้ใครเชื่อ เพราะในจิตวิทยาของความสำเร็จนะคะ ไม่มีใครเคารพความตั้งใจที่ยังไม่ออกผล โลกนี้เชื่อกับผลลัพธ์ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองอย่างเงียบๆ ฝึกฝนตัวเองทุกวันโดยที่ไม่ต้องบอกใคร แล้ววันหนึ่งโลกก็จะไม่มีวันกล้าดูถูกคุณอีก เพราะเขาไม่ได้เห็นแค่คำพูด แต่เขาได้เห็นหลักฐานของความกล้านั้นด้วยตาของตัวเอง จำไว้นะคะว่าเปลี่ยนให้สำเร็จก่อนแล้วค่อยพูด เพราะตอนนั้นคุณก็จะไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่คนทั้งโลกจะฟังด้วยความเคารพ ไม่ใช่ด้วยแววตาที่ดูแคลน ข้อ 12 อย่าบอกใครเกี่ยวกับความรู้ทั้งหมดที่คุณมี อย่ารีบอวดว่าคุณรู้อะไรบ้าง อย่ารีบเทความรู้ทุกอย่างเพียงเพื่อให้คนชื่นชม เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยคนอยากได้เปรียบ ความรู้ที่พูดหมดไม่ใช่ความภาคภูมิใจนะคะ แต่มันคือจุดจบของแต้มต่อ ในสามก๊กขกเบ้ไม่เคยเปิดไพ่ในเวลาเดียวกัน แม้ว่าจะฉลาดล้ำจะมีแผนในใจนับร้อย แต่เขารู้ว่าเกมที่แท้จริงไม่ได้ชนะด้วยไพ่ที่เปิด แต่มันชนะด้วยไพ่ที่คนอื่นไม่รู้ว่าคุณถือ เพราะเกมชีวิตค่ะมันเปลี่ยนได้ทุกวัน คนที่คุณไว้ใจในวันนี้อาจจะกลายเป็นคู่แข่งในวันพรุ่งนี้ก็ได้ คนที่วันนี้ยิ้มให้คุณ พรุ่งนี้อาจจะย้อนเอาสิ่งที่คุณพูด มาเล่นงานคุณในวันที่คุณอ่อนแรงที่สุด การพูดน้อยไม่ใช่การปิดกั้น แต่มันคือการเก็บอาวุธลับไว้ในกระเป๋า เผื่อวันที่คุณต้องต่อสู้โดยที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ คนฉลาดไม่เคยเททุกอย่างออกมาในวงเดียว เขาเลือกพูดแค่พอให้คนอื่นเข้าใจว่าเขามีของ แต่ไม่เคยเปิดให้รู้ว่าของที่แท้จริงคืออะไร บางครั้งสิ่งที่คุณรู้อาจจะช่วยคุณได้มากที่สุดก็ต่อเมื่อ คุณยังไม่พูดมันออกไปในที่ที่ไม่ควรพูด อย่าลืมนะคะว่าคุณไม่จำเป็นต้องแสดงว่าคุณรู้ทุกอย่าง แต่คุณจะต้องฉลาดพอที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ เพราะในเกมของโลกนี้นะคะ ไพ่ที่อันตรายที่สุดก็คือไพ่ที่ไม่มีใครเห็นว่าคุณถือมันอยู่ และสุดท้ายนะคะ อยากจะบอกว่าคนที่อยู่รอดไม่ใช่แค่คนเก่ง แต่คือคนที่รู้ว่าอะไรควรพูด อะไรควรเงียบ คำพูดที่ดีคือดาบ แต่คำพูดที่พูดกับคนผิดก็คือกับดัก จำไว้นะคะว่าบางครั้งการเงียบ คือกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่สุดในชีวิต และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ